ว่าไว้เลย แปดปีสิเฮ็ดหยังแปดปี กูอยู่ทางใน ฮะสิเฮ็ดหยัง ที่ว่าสุกูนอนพอสะลึมสะลือ คืออีสร้างไว้จั่งใดก็ได้ ตัวอยามั่วอันน้อย บักหล่า คำว่าเมียสองคนนั้นบ่ได้มีดอกเข้าใจไหม เข้าใจไปเด้อ คนที่ไปนำมันเมียสองเลย เข้าใจไหม ให้จำหน้ากูไว้เข้าใจไหม บักสักบ่ได้เมียสองคนนั่นน่ะหัวนี่ ฝังโมดูลใส่ล่ะ เขาเอิ้นโมดูลได้นั่น ในโทรศัพท์ เฮ็ดก็เฮ็ดไปว่าอยากซ่อมก็ซ่อมไปแม้โทรศัพท์ เข้าใจไหม หัวเมื่อกี้ว่าจะมาซ่อมมาจอดกลัวอยู่อยู่นี่เด้ เดี๋ยวเอาไปแล้วแม่ แปดปีจะเฮ็ดหยัง แล้วนี่ เฒ่าพ่อเนี่ย สุมาเฮ็ดใส่กูนี่จนกู คันแม่นผู้ลางคนเหลือให้เด้ เข้าใจไหมล่ะ เอาดีๆนะบอกไว้ก่อนนะ แปดปีจะเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังไว้กับเรา หือ แล้วในสิ่งที่กูตัดสินใจเฮ็ดไปมื้อนั้น มึงบ่ต้องเว้าออกมาสวนเข้าใจไหม อยู่นำผัวฟังความผัวเข้าใจไหม อยู่นำไผฟังความผู้นั้น เมียกูผู้นี้กูบ่ได้ฟังความจักคนเด้อ กูสิฆ่าฮอดพ่อเฒ่ากูพุ่นเด้อ กูส่งอัยการอยู่แล้วเข้าใจไหม เรื่องแต่ละเรื่อง มึงมาเว้าอิหยัง รถกูอยากได้ของกู ให้เขาเจ้ามายึดไป แล้วจะเรื่องว่าจักรินเจริญเพ่งเขามาพ่วงด้วยมันบ่แม่น ผู้ใดซื้อทักษิณชินวัตรเอามา กล้ากล้าเปิดเผยกับกูบ่ล่ะข้อมูล ฮะกูเรียนจบมา ฮะ แล้วกูวาดรูปได้เนี่ย เงินคำกำแก้วกูบ่ได้มีหยังอย่างเลยล่ะ เข้าใจไหม แล้วสู้ไปอ้างบุญเสี่ยวพระองค์ท่าน เอาไหม สู้ไปอ้างล่อสิบพุ่น อันนี้เขาเอิ้นว่ามันเป็นเรื่องหยังเอาดีๆ เข้าใจไหม ลูกครึ่งเนติพงษ์ศรีทองอินทร์ สุรู้จักยันบ่นักฟุตบอลเออนั่นล่ะเราแปลไทย ให้เป็นฝรั่งได้ สมัยตะกี้เตะฟุตบอล เอาไหม กูบ่ได้ย้านเด้เนี่ย สิไม่เฮ็ดให้กูไหลให้นี่กูนอนบ่หลับได้กูหลับได้งีบหนึ่งแต่จะไม่เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้มันบ่ถือเขาเจ้าว่า เข้าใจไหมเออ แล้วกูตัดสินศาลโลกมาอยู่แล้วเนี่ย ร่วมกูได้ตัดสินศาลโลกใส่ตัวนี้ เข้าใจไหม กูส่งไปอยู่แล้วเนี่ยเข้าใจไหม อยู่มสทนนทบุรีเข้าใจไหมเด้อลาเด้อ บ่ต้องก้มกราบเข้าใจไหม สำหรับคนผู้นี้ ให้สุกแก้เอาเข้าใจไหม นะ สิบอกแค่นี้ล่ะกูลุกขึ้นมาเหี่ยวไปเสียเลยมาสูบยาพร้อมเด้อ แต่คนสกลก็รู้พร้อม กูดึกเฮี้ยนเล่าพังนี่ สามหลัง เรื่องไหนเป็นเรื่องไหน นะสามหลังพังเนี่ย หนึ่ง สองสามแล้วก็ตามคนเกือบตายแล้วกาให้ตายพร้อมเรื่องไหนแค่นี้ล่ะที่ว่าซ้ำนี้ล่ะ